สวัสดีจ้า ซื้อกับซื้อกับซื้อเป็นหมื่นพุ่นแหละ ซื้อก็บ่ได้ซื้อของมาทิ้งหรอกพี่น้องเอ้ยซื้อของมาใส่ ของมันจำเป็นมันต้องใส่อันนี้นะหัว หัวฝาแก้วน้ำค่ะ แม่ไหย่น้อยรอบห้าสิบเอ็ด โอ้ จะแม่นเพิ่นแพ็คของดีแพ็คกะบ่ให้แกะเลยตัวนี้ร้านนี้ อันนี้นะหาโคนเป็นเหล็กอย่างดีค่ะสิเอามาหนีบผม ส่วนอันนี้บ่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ละใส่ละใส่ละ อันนี้ยี่สิบโคน ฝาแก้ว ออกไปข้างนอกบ่มีฝาปิดมันอันตรายค่ะมันมีเชื้อโรคมันหน่อยก็เลยสั่งมานะคะ ถ้าเอาตัวนั้นปิดต้องเอานี้ออก สมองอ่อนนี่ละข่อย ไปไหนล่ะเนี่ย ตัวเป็นม้าหัวเป็นโดเพราะมันบ่มี มันบ่มีอันเป็นม้าค่ะพี่น้องค่ะ แบบม้าอันบ่มีค่ะแม่น้อยได้อันนี้มาตั้งแต่ไปมาจากเมืองไทยเนาะ ตัวนี้มันสิได้ปิดได้นะคะ นี่ ซื้อมาเปลี่ยนค่ะ แซ่บ เลิศ ฝานี่ก็เก็บไว้ค่ะ ปิดฝานี่ไว้ค่ะปิดจุกไว้นะคะ เก็บไว้เปลี่ยนเพื่อความสวยๆอันนี้น่ะแก้วเนี่ยยังก็แก้วเยติ หน้าบ่ให้แต่ใจก็คิกคุนะคะ หน้าไม่ให้แต่ใจกูมันคิกคุค่ะ <laughs> ที่จริงอัน แก้วแม่น้อยจะยะอันหลอดแม่น้อยจะยาว ยาวกว่าอันตัวนี้แต่บ่เป็นหยัง อันนี้ขา ขาตั้งโทรศัพท์ เพราะว่าเอามาสำรองไว้ของมันจำเป็นต้องมีนะคะ อันนี้ซื้อเท่าไหร่ฮู้บ่ ห้าสิบเจ็ดโคน ได้มาสองอันซื้อมาสำรองค่ะ ขาตั้งโทรศัพท์ไม่ต้องเปิดก็ได้วันนี้มันโยกได้โยกลงโยกขึ้นโยกลงได้เนาะ แม่น้อยมีอยู่แต่ว่าแม่น้อยเอามาสำรองไว้เพราะของมันจำเป็นต้องมีตราบใดที่เราหากินอยู่กับ YouTube เนี่ย ขาตั้งกล้องมันสำคัญนะคะ แต่อันนี้น่ะ อันนี้น่ะสิ่งที่ฉันรักและฉันชอบ เพราะว่าฉันขาดไม่ได้เลยบนเตียงซิมี่นะคะมีถุงน้ำร้อนตอนนั้นตั้งแต่ผ่าตัดมดลูกรอบแรก มันแตกแล้ว บัดนี้ไปหาซื้อมันบ่มีก็เลยยืมแม่พินมา เดี๋ยวสิได้ไปคืนแม่พินนะคะ พอเราหาซื้อได้แล้วเราก็ต้องเอาไปคืนเขาค่ะ อันนี้ถุงน้ำร้อนค่ะ น้องโด ถุงน้ำร้อน อันนี้ดีอย่างหนึ่งรู้ไหม ถ้าเราออกไปเราไม่มีน้ำร้อน เราก็สามารถเสียบได้ นี่แม่มึง ไปแล้ว นี่เราสามารถเสียบได้ เสียบปลั๊กไฟได้นะคะ หรือเราจะเทน้ำร้อนใส่นี่เลยก็ได้ มันได้สองอย่าง เฮาสิชาร์จก็ได้ บ่ชาร์จก็ได้นะคะ ส่วนตัวเปิดตัวใส่น้ำร้อนเฮากะ ตัวนี้เสียบปลั๊กค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้ร้อยกว่าบาทค่ะ ร้อยกว่าคน อ้าว ฝรั่งเห็นน็อตเกินบ่จ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เปิดจังไหนจ๊ะ อ๋อ เฮ้ย เขาบ่ได้เปิด เขาหมุนเอา มึงกับบ้านนอกอีกแล้วเนาะ <laughs> บาทนี่ ใส่ใส่น้ำนะ ใส่ใส่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เลี่ยนหาหมองใส่น้ำก่อนนะคะ เห็นแล้วปลั๊กอยู่นี่ นี่หมองเสียบปลั๊ก ถ้าสมมุติว่าเราไปหมองที่บ่มีน้ำร้อนนะคะ เราสามารถเปลี่ยน <coughs> เสียบปลั๊กหรือ <coughs> เสียบปลั๊กได้ หรือเราบ่ต้องเสียบก็ได้ เราอยู่บ้านเราบ่จำเป็นต้องเสียบ แต่ว่าแม่น้อยหาหม้องใส่น้ำบ่ทันได้เห็นค่ะ น่าสิตรงนี้แล้วนี่ เดี๋ยว ก็ยังหาหม้องใส่น้ำบ่ได้ ใจร่มๆเด้อ ใจร่มๆก็หาหม้องใส่น้ำบ่ได้ เขาให้ฝามาอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะสิถามคนขายท่านผู้ชม ข้อยยังงงอยู่ แต่ว่ามันน่ารัก อันนี้กอดได้สองทางค่ะ พอใส่นั่นเสร็จเขาก็มาใส่ในถุงโดเรมอน ถุงหนาข้างหลังมัน เขาก็สิได้จังซี่ น่ารัก น่ารัก มีความน่ารักและมีความอุ่นแม่น้อยอะชอบ ที่จริงต้องซื้อสองอัน แต่ซื้อมาลองก่อน ถ้ามันดีจังสิซื้ออีกอันนึง เพราะว่าเวลาแม่น้อยนอนสิต้องมีอยู่ตีนอันนึง แล้วก็อยู่มืออันนึง เป็นคนมักตีนเย็นมือเย็นค่ะ บ่แม่นสิร้อนสิหนาวกะตีนเย็นมือเย็น ส่วนอันนี้นะผ้ากันเปื้อน ยี่สิบบาท ก็เลยเอา ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนแล้วก็ข้างในนี่ โอ้กระแพ็กจนสิบ่ให้เฮาใส่เนาะนี่เนาะ แพ็กดีเกิน อันนี้ช้อนคนกาแฟ เห็นมันตาฮักอันละห้า ข่อยก็เลยเอา ข่อย ข่อยว่ามันน่าฮัก ไปกินกาแฟ กินขนมกับพ่อใหญ่ เสียเวลาอันรีวิวกาน้ำร้อนนี่แหละ โอ้ยจังนั้นจะเฮ็ดดีคักดีแน่ ซ้อนค่ะ ตาฮักบ่ห้าอันละห้า เขาก็ได้เอาสองอันมันน่าฮักเอาไปแต่กินกาแฟสองคนตายาย อันเนี้ยน่ะซื้อให้พ่อใหญ่โดยตรง พ่อใหญ่เลาสิเป็นตาเปียก หลังจากที่เราไปผ่าตามาแล้วเนี่ย ตาเลาสิเมือกอยู่ข้างหนึ่ง อันนี้เนี่ยสิใส่เลยก็คือว่าเอาเยี่ยวเอาไปแช่ในตู้แช่ก่อนค่ะ แช่แล้วบัดนี้ให้มันเย็นๆแล้วให้พ่อใหญ่เอามาปิดตา อันนี้คือของที่จำเป็นและต้องใช้ สามสิบ เดี๋ยวสิเอานี่ไปแช่เย็นๆให้พ่อใหญ่นะคะ แช่เย็นๆให้พ่อใหญ่ ให้แกปิดวันละครั้ง หรือว่าวันละสองครั้งเช้าแลง อืมบ่ซั้นบ่ได้ คันบ่เฮ็ดให้แบบนี้บ่เฮ็ดค่ะบ่เอาค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้นาง สิจัดการให้นาง แช่ให้มันเย็นๆก่อนเดี๋ยวสิเอาไปแช่นะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้นะสิเอามาใส่ในตู้เสื้อผ้าให้มันหอม แผ่นหอมหอมจริงๆ อันละสิบ มีอยู่สี่แผ่นสี่กลิ่น อันนี้ผ้ากันเปื้อน เอามาไว้ แผ่นละยี่สิบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็คือเสื้อ รอบนี้หมดบ่หลาย หมดนิดเดียว หมดบ่กี่ร้อยรอบนี้ เป็นคนมักการ์ตูนหนังหน้าบ่ให้แต่ใจมักจั่งว่า นี่ สิมาใส่กับกางเกงยีน แฮ่ใส่กางเกงยีนขาสั้น ตัวเท่าใดของตัวละห้าสิบ ก็เลยซื้อนะคะ เจ้านี่นะของเจ้าขอนแก่นค่ะ เจ้ามาจากขอนแก่น แต่ว่าเพิ่นแต่งงานกับคนสวีเดนนะคะ อันนี้คือแผ่นร้อนกับแผ่นแก้ปวดค่ะ แผ่นร้อน เอ๊ะ แล้วแผ่นแก้ไขข้อยไปใส่ ไปซื้อมาติดให้พ่อใหญ่ เดี๋ยวเด้อ ข้อยสั่งแผ่นแก้ไขไปนำอยู่เด้ วันนี้ไงแผ่นแก้ไข แผ่นละห้าโคน แผ่นแก้ไขติดแก้ไขพ่อใหญ่ไปฉีดวัคซีนมาเป็นไข้พอดี แม่น้อยลองซื้อมาสามอัน เพราะว่าพ่อใหญ่เป็นคนที่ บ่มักกินยาไปฉีดวัคซีนเข็มสี่มาเป็นไข้บ่บอกเมีย เมื่อวานโตร้อนคือสิบ่ไหวเธอจับตัวฉันดูซิโตร้อนวืดวืดแล้วถามว่าเจ้าฉีดวัคซีนมาเจ้าเจ็บบ่เจ็บ ก็เลยแล่นไปเอาแผ่น ร้อนติดแก้ปวดให้เวลาฉันเอียงมาทางนี้ถ้าฉันเจ็บฉันนอนก็เลยทีแรกสิบ่ติดนั่งลงเลยว่าซั่นไปจับสีก มาติดให้ คุมให้กินยาโอ้ยพี่น้องคุมกินยากแฮง ต้องจับเซ็ตโตเอาคือเด็กน้อยเซ็ตมันซอกข้อซอกแขนซอกหำให้เออแล้วก็ไล่กินยา ก็เลยว่าเวลาเราเป็นเราบ่ค่อยกินข้อยก็เลยลองซื้อมาใส่สามอันเบิ่งคันมันดีข้อยสิซื้อใหม่ แต่ว่าในนี้น่ะสิเป็นแผ่นร้อน <coughs> แผ่นร้อนนี่คืออีหยังแผ่นร้อนก็คือเวลาเราออกไปข้างนอกพกใส่กระเป๋าไปค่ะแผ่นหนึ่งพกใส่กระเป๋าถือไป ถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนก็คือว่าเกิดว่าอากาศมันหนาว เฮาใส่เสื้อไปหน่อยเฮาบ่อุ่นเฮาก็ฉีกปึ๊บติดใส่เสื้อตัวนี้เฮาไว้ติดใส่ไว้หม้องนี้ แล้วเฮาก็มีเสื้อคลุมตัวนึงมาเฮาออกไปข้างนอกปกติเฮาสิมีเสื้อกันหนาวตัวนึงอยู่แล้ว ถ้าเสื้อกันหนาวในมื้อนั้นเฮาใส่ไปเสือกบังเอิญมื้อนั้นเสือกเป็นเฮาตอนเฮาออกไปบ่มีลมบัดมื้อนั้นเฮาออกไปทั้งลมทั้งฝนจังซี้มันหนาว ฉีกถุงปึ๊บฉีกปึ๊บแปะเสื้อไว้จังซี้แปะในเสื้อตัวที่เฮาใส่ก่อนนะตัวตัวที่มันติดกับเฮาเนี่ย แปะติดไว้จังซี้แล้วเฮาก็เอาเสื้อหนาวคลุมมันสิอุ่นค่ะ มันสิได้อยู่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะต่อครั้งโอ้ยเฮากลับมาฮอดบ้านแล้วคันฮอดปานนั้น นะคะอันนี้คือแผ่นสำรอง เวลาออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่งแม่น้อยซื้อมาอีกเจ้านึงก็สิเป็นรูปการ์ตูนอันก็แผ่นคือกันติดเสื้อติดผ้าห่มนะคะถ้ามันหนาวหนาวในๆจังซี่น่ะเฮาก็ติดผ้าห่มผ้าห่มก็สิอุ่นนะคะผ้าห่มที่เฮานอนนี่ก็สิอุ่นเลยบ่ต้องเป็นไฟฟ้าค่ะเอาตัวนี้ติดใส่ผ้าห่มไว้ จึ๊บจังซี้ ว่าเฮาติดแล้วเฮาก็เอาไว้จังซี่นะทั้งใต้หม้องเฮาห่มมันบ่ล่ะเฮาแต่เฮาติดติดโตผ้าห่มผ้าห่มสิอุ่นนะคะ แบบเดียวกันใส่แบบเดียวกันกับแม่น้อยซื้อมาทั้งสองอันนั่น อันของ อีกซองการ์ตูนนั่นก็แม่น อันนี้แม่น้อยซื้อ สามแผ่นยี่สิบเจ็ดโคน ถือแผ่นละเก้า แบบเดียวกันราคาเดียวกันแผ่นละเก้าคือกันกับตัวการ์ตูนนั่น แต่คนละยี่ห้อแต่มาจากเมืองจีนนำกันนะคะ ซื้อมาไว้ของมันจำเป็นต้องใช้ส่วนตัวนี้นะ ตัวมักหน้าสุพรีมใครๆก็รู้ว่ามันแพงนะคะของแพ็คกล่องหนึ่งก็ เท่าไหร่แล้วนะคะใน ในที่เขาขายเนาะ นี่ซื้อมาสี่แผ่น ซองหนึ่งมีสองชุ่มฉ่ำมากเลยจับจังสีนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มน้ำหลายแห้ง คนเดียวขายบอกว่าพอใส่เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> ใส่ซ้ำได้อีกแต่ว่าในซองนี่สิมีอยู่ สองแผ่นค่ะ ถ้าคนฉลาดก็คือ มาร์กหน้าไว้แล้ววันนี้ก็ พับเก็บ ใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน บัดนี้พอเอาแผ่นที่เหลือ ในซองนี้มาใส่ก็เอาแผ่นที่เราเก็บไว้นั่นเอามาคลุกๆๆขยำขยำกับตัวนี้แล้วแช่ตู้เย็นต่อก่อนสิมาต้องแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ นี่คือสิ่งสวยงามแล้วก็ของมันจำเป็นต้องใส่ เดี๋ยวสิงมกับอันนี้กับน้องโดเรมอนของฉันก่อนนะคะโดเรมอนของฉันนะคะ เดี๋ยวสิงมก่อน นี่ก็คือของมาจากขอนแก่น นี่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 ฝามันนะ กินน้ำยานางต้มแช่เย็นจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้ากันนะคะ อ้าวนี่เห็นบ่น้องโด ตัวม้าหัวโด อันนี้เสือมันหนีบผมว่ามันแข็งแรงมันเป็นเหล็กค่ะ นี่คือ ขาตั้งกล้อง ที่เขาฮิตใส่กันนะคะ แม่น้อยก็ซื้อมาเผื่อไว้เพราะว่ามีสองอันสำรอง อันหนึงอยู่ในห้องนอนอันหนึงอยู่ในโต๊ะกินข้าวนะคะสำหรับขาตั้งกล้องตัวสั้น ก็เลยมีเผื่อไว้เผื่อว่ามันหักมันพังเราสิได้มีใส่เนาะ เนี่ยซ้อนก็คิกคุคิกคุ แผ่นหอมก็สิไปใส่เดี๋ยวนี้แหละ ก็คนมันน่ารักอะ่ะ ดูสิก็ของมันน่ารักอะ่ะมันน่าใช้อ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่แล้วก็จะติดให้พ่อใหญ่เลยนะคะ มีสารพัดอย่างเห็นบ่เนี่ย สมควรมีเพราะอยู่สวีเดนมันหนาวตลอดพกใส่กระเป๋าไว้บ่บ่เสียหลายใส่ในกระเป๋าเฮาออกไปข้างนอกเมื่อใดมันหนาวแฮงก็บ่ได้ซีเรียสจ้ะกูมีแผ่นร้อนจ้ะกูติดตรงไหนก็ได้สบายสบายนะคะราคาก็ไม่ได้แพงมากมายซื้อหาได้แล้วของมันจำเป็นต้องใช้ด้วยนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บเอาของไปใส่ตามจุดที่ซื้อไว้ก่อนนะคะเพราะว่าอยากให้บ้านหอมน้ำ เอาแนวอัน ติดตาพ่อใหญ่เอาไปแช่ก่อนจ้ากับอัน ยาไอไอติดแก้ไขซะล่ะ สามสิ้นนี่ แก้ไขเนี่ยจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นี่จะได้ใช้นะคะ ก็คนมันเลิศมันหยังเนาะอุ้ยเลิศค่ะด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ